สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนักกีต้าร์มือใหม่นะฮะเล่นเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับเพลงแค่นั้นเป็นเพลงที่ความหมายลึกซึ้งเพราะนะครับแล้วก็มีท่วงทำนองที่ กินใจด้วยเช่นกันนะครับแต่ต้นฉบับเขาก็จะเล่นด้วยคอร์ด A คีย์ A นะฮะ sample ให้ดูสักนิดหน่อยฮะเผื่อบางท่านลืมนะฮะว่ามันเป็นยังไงเพลงนี้ บางคราวก็อยากจะฝัน บางทีก็อยากจะรู้ใครมีความหมายในใจ ของเธอ ใจหนอฉันโหดร้าย ฉันอย่างมันใช้ เสียงสูงมากครับเพลงนี้ลึกซึ้งเพราะก็จริงแต่ร้องยากคอร์ดก็ A ผมว่าก็ไม่ง่ายสำหรับมือใหม่นะ F sharp minor ด้วยสิมีบางท่อนก็เป็น C sharp minor B minor นะฮะดังนั้นนะครับเราจะเล่นเพลงนี้ของพี่ปูในรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากต้นฉบับด้วยการนะฮะทำให้คีย์มันต่ำลงแล้วก็ร้องได้ง่ายขึ้นนะครับคีย์ที่ผมเลือกมาเป็นคีย์ C นะฮะตามจริงก็จะมีคอร์ด F นะครับที่เป็นคอร์ดทาบนิ้วในคีย์นี้เหมือนกันแต่ผมว่ามันก็น่าจะง่ายกว่าต้นฉบับนะอ่ะทุกคนฮะเลคเชอร์เช่นเคยครับไปเอาคอร์ดจากสมุดหนังสือเพลงหรือในอินเทอร์เน็ตนะครับมาแล้วก็มาเทียบแล้วก็เตรียมตัวเปลี่ยนแล้วก็จดใหม่ฮะต้นฉบับถ้าเขาบอกว่าเป็น A นะ ให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด C ซะ ต้นฉบับถ้าเขาเป็น F sharp minor ให้เราเปลี่ยนเป็น A minor ต้นฉบับถ้าเขาเป็นคอร์ด E ให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด G ต้นฉบับถ้าเขาเป็นคอร์ด D ให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด F ตรงนี้จะยาก ถ้าจับแบบนี้ไม่ได้ลองจับ F major นะฮะดู แต่พยายามให้เล่นสาย สี่ สาม สอง โดนสายหนึ่งหน่อยนึงไม่เป็นไร อย่าไปโดนห้ากับหกไม่งั้นจะเรียกว่าเป็น F เน่า นี่คือ F เน่านะฮะถ้าต้นฉบับก็เป็น B minor ให้เราเปลี่ยนเป็น D minor ถ้าต้นฉบับเขาเป็น C sharp minor ให้เราเปลี่ยนเป็น E minor ยากไหมไม่ได้ยากเลยนะฮะทุกคนง่ายขึ้นเยอะมากๆเดี๋ยว sample ให้ดูนะฮะว่าเปลี่ยนคีย์แล้วร้องเสียงต่ำแค่ไหน บางคราวก็อยากจะฝัน บางทีก็อยากจะรู้ใครมีความหมายในใจ ของเธอ โอ้ค่อนข้างต่ำบอกไว้เลยนะฮะว่าคีย์เนี้ยเป็นคีย์ผู้หญิงด้วยซ้ำนะถ้าเราเล่นกีตาร์แล้วมีนักร้องผู้หญิงมาแจมมาร้องให้เราเนี่ยอันนี้เล่นไปได้เลยนะครับเสียงเหมาะกับเสียงผู้หญิงโทนนี้ฮะหรือถ้านะครับเพื่อนๆเป็นนักกีตาร์หญิงอยู่แล้วนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยก็เอาคอร์ดที่ผมแนะนำเนี่ยไปลองได้เลยนะฮะทุกคนอ่านะครับเดี๋ยวมันจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับในตอนแรกนะฮะที่เป็นเป็นคอร์ด root หรือว่าคอร์ด คีย์ของเขาเนี่ยคือคอร์ด C นะฮะ คือมันจะเล่นสองรอบตีคอร์ดเนี่ยสองรอบสองรอบเต็มนะฮะ อ่าก็คือตรงนี้นักกีตาร์มือใหม่บางท่านอาจจะอาจจะขึ้นไม่ถูกว่าจะขึ้นตอนไหนดี ก็คือด้วยความที่มันจะต้องลงคอร์ดเสียก่อนใช่ไหม อ่านะฮะดังนั้นลงคอร์ดไปปุ๊บแล้วทีนี้ประโยคร้องมันยาว ถ้าจะไปตีคอร์ดแต่เต็มห้องเนี้ย ไม่พอมันจะต้องทำแบบนี้เบิ้ลนั่นเอง บางคราวก็อยากเห็นไหม อ่าตีคอร์ดไปอ่าสองจังหวะครึ่ง หรือเอาเป็นภาษาทฤษฎีก็คือ หนึ่งและสองและเนี่ยไอ้เจ้าจากสองกำลังจะและไปสามเนี่ยให้ร้องบางคราวไปเลยนะครับท่อนต่อไปก็เหมือนกันนะฮะ อ่าก็คือ ลักษณะสมมติว่านี่เป็นเท้าของผมนะครับถ้ามันอยู่กับพื้นนะ หนึ่งก็คือตบไปและในจังหวะขึ้น สอง แล้วก็และเนี่ยนะฮะและตรงที่สองเนี่ยนี่แหละให้ให้ร้องไปเลยนะฮะ บางคราวก็อยากจะฝันไอ้คำว่าฝันเนี่ย จะมาในรอบที่สองของการตีคอร์ดก็คือเป็นจังหวะแรกของรอบที่สองนั่นเอง บางคราวก็อยากจะฝันเห็นไหมเนี่ย บางทีก็อยากจะรู้ไอ้คอร์ด A minor คอร์ด G ต่อไปเนี่ย แค่หนึ่งห้องเต็ม ใครมีความหมายในใจ ของเธอแล้วก็ไอ้ท่อนต่อไปคอร์ดลงก่อน ใจนอช่างโหดร้ายร้ายก็จะไปลง การตีคอร์ดในรอบที่สอง จังหวะแรกของรอบที่สอง ไม่งงนะทุกคนอ่านะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับส่วนท่อนอื่นให้ไปประยุกต์เลยนี่คือสไตล์การแนะนำของผมนะครับผมจะไม่มาจับมือสอนทั้งทั้งเอ่อทุกทั้งเพลงเลยผมจะไม่แบบนั้นก็คือผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมแนะนำผมบอกไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่เหลือนะครับเพื่อนๆก็ไป เอาคอร์ดเนี่ยเปลี่ยนเองนะครับแล้วก็ลองไปเทียบเองว่าอ๋อที่ผมบอก A เท่ากับ C B minor เท่ากับ D minor นะครับแต่ละท่อนมันเป็นไปยังไงแล้วก็เล่นไปเลยละมันก็จะมีท่อนที่ผมมองว่ายากที่จะเข้าเข้าจังหวะยากก็คือตอนแรกเนี่ยที่เป็น A นะ R ที่เป็น C เนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะฮะว่าวิธีการนับห้องนับอะไรยังไงกันบ้างผมถือว่ามันเป็นการได้ทวนนะนะฮะก็คือทุกคนไปทำการบ้านเองสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งหนึ่งผมแนะนำผมวางแนวทางให้ไปแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าเราไปฝึกฝนด้วยตัวเองเราก็จะได้ประสบการณ์ได้ความรู้เรื่องของทฤษฎีเรื่องของอะไรมานะครับนี่คือเพลงแค่นั้นของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับลองเอาไปฝึกต่อยอดกันนะ